ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Technix Thailand ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์จาก SKF ในปัจจุบันนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวตัว SKF Seal Head Unit Seal Choke นะครับผมสำหรับด้านหลังโดยเฉพาะเลยมีอะไรดีบ้าง ดีกว่ายังไงราคาเท่าไหร่ใส่รุ่นอะไรได้บ้าง เดี๋ยวลองติดตามกันในคลิปนี้ดูครับ ครับผมสำหรับสายแข่งนะครับผมอยากได้โช้ค performance ดีๆ อะไรต่างๆเนี่ยแต่หลายคนก็อัปเกรดมาเป็น SKF Seal กันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นซีลมาตรฐานมาจากประเทศอิตาลี แล้ว Technix กับ SKF เนี่ยจะใช้คู่กันตลอดนะครับผมหลายๆ คนก็ service โช้คช่วงล่าง modify อะไรไป เราก็จะจัด SKF เข้าไปในโปรแกรมของการ modify ของเราเลย หรือว่าถ้าคุณ service นะครับผมอยากจะเปลี่ยนซีลแทนที่จะใช้ OEM เดิมๆโรงงานนะครับผมมันค่อนข้างแข็งไปนิดนึงเนาะแล้วก็มันอยู่แป๊บเดียวนะครับผมก็จะแนะนำว่า add on อีกนิดนึงเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ service นะครับผมสามารถเลือก SKF Seal เข้าไปได้เลย อย่างเช่นนะครับผมตรงหน้าอยู่ตรงนี้ก็คือการ modify นะครับผมสำหรับตัว Kawasaki KX 250F ปี 2024 พูดง่ายๆครับ ใหม่เอี่ยมแกะกล่องยังไม่ลงสนาม คนที่เคยใช้ Technix ต้องกลับมาใช้ Technix แบบนี้อยู่ดีนะครับผม เพราะฉะนั้นอันนี้คือการ modify แล้วก็ผมจะถามว่าอยากจะ add on อะไรหรือเปล่าให้มันดีขึ้นนะครับผม เขาก็จะเลือกเป็นตัว SKF Low Friction นะครับผมตัวนี้ก็เลือกใส่เข้าไปในการ modify ตรงนี้ เพราะว่าการ modify เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้วเรื่อง shim stat ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับผมว่ามันต้องใช้วิทยาศาสตร์ในการ proof มันต้องขึ้น dyno test มันต้องให้เห็น มันต้องขี่โดย expert มันต้องขี่โดย developer นะครับผมถึงจะได้สูตรสำเร็จมา shim valve สำคัญที่สุดสำหรับ Technix อยู่แล้ว ด้านแรงเสียดทานในกระบอกโช้คนะครับผมพวก friction ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่า สมมุติว่าเราแข่ง cross country ทีหนึ่งเนี่ยโช้คหลังนะครับผมมันต้องวิ่งกว่า 2 ชั่วโมง คุณคิดดูนะครับผมว่าโช้คต้องผ่านการเสียดสีกี่หมื่นครั้งในการขี่แต่ละครั้งนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะมีความร้อนสะสม พอความร้อนสะสมมันมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำมันมันแปรค่านะครับผมความหนืดความอะไรมันจะแปรค่า ก็กลายเป็นเหลือแต่สปริงอย่างเดียวเคยเกิดขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นการ modify โช้คของ Technix เราต้องทำให้ friction น้อยที่สุดตัวกระบอกหน้าบอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเราก็จะเปลี่ยนซีลเป็น SKF ตัวนี้ ด้านในพวก bushing ต่างๆนะครับผมเราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ที่สุดให้ เพราะว่า ไม่อยากให้มีรอยตำหนิของด้านตัวเคลือบของ bushing ต่างๆนะครับผมเราดูแลให้หมดตรงนี้ พร้อมกับการ revalve ให้เหมาะสมกับคุณ ส่วนด้านโช้คหลังนะครับผมด้านโช้คหลังตัวนี้ลูกค้า request ขอของแต่งหลังจากการที่โมการไหลของน้ำมันโม shim valve เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เขาเลือกให้ใช้เป็นตัว SKF Seal Head Unit คือตัวนี้ไปนะครับมันจะแตกต่างกันยังไง นี่คือ Seal Head Unit เดิมๆนะครับของรถทั่วไปของรถสูตรนะครับผมแต่ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้ว ข้อดีของมันนะครับผมก็คือแทนที่จะต้องมีหลาย ๆ ชิ้น อย่างเช่นตัว bumper นะครับผม seal case bumper หายไปนะครับผมแล้วก็ oil seal ตอนนี้ก็หายไปกลายเป็นชิ้นเดียวแบบนี้ seal case O-ring ครับตัวนี้ก็หายไปกลายเป็น O-ring ในตัวมันเลย ทั้งหมด 3 ชิ้นเข้ามาอยู่ในตัวนี้ตัวเดียวนะครับพร้อมกับ backup ring ที่อยู่ด้านในมันสามารถทำให้ดันได้ตลอด ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตัว dust seal นะครับที่เป็น low friction เหมือนกัน แล้ว unit เหลือแค่นี้นะครับผมแต่ว่าเราเปลี่ยนอย่างนี้เฉยๆไม่ได้เพราะว่า gap ไม่เท่ากัน อันนี้หนากว่า อันนี้บางกว่า แน่นอนครับ SKF ระดับโลกอยู่แล้วเขาต้องคิดมาแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นตัว backup นะครับตัวฐานรองของ piston ต้องเปลี่ยนให้หนาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณดูดีๆ ความสูงของตัวนี้กับตัวนี้มีความสูงเท่ากัน ข้อดีมีอะไรบ้างนะครับ 1 คือมันทนนะครับ มันทนกว่า แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานกว่า 2 นะครับผมก็คือมัน low friction อย่างที่บอกครับความร้อนสะสมจะน้อยกว่า แล้วก็ 3 อันนี้ถ้าเป็นแผนกช่างจะรู้นะครับผมเพราะว่าการที่มีอากาศอยู่ในกระบอกโช้คเนี่ยมันจะทำให้โช้คไม่ smooth นะครับผมบางครั้งมันก็ลงมา มันก็จะฟิตอย่างนี้นะครับผมมันจะลงไม่ถูกตาม gap ของมัน เพราะฉะนั้นการไล่น้ำมันเนี่ยทางบริษัทเราจะใช้การไล่น้ำมันแบบใช้เครื่องนะครับผมทำหลาย ๆ รอบ การเปลี่ยนมาใช้ตัวเนี้ยนะครับผมมันโค้ง slope ลงแบบนี้เห็นไหมแทนที่จะมีอากาศที่กักไว้อยู่ด้านใน กลายเป็นโค้ง slope แล้วก็ไล่น้ำมันได้ง่ายขึ้นทำให้งานได้ perfect มากขึ้น แรงเสียดสีน้อยลงนะครับผมทำให้ SKF ตัวนี้ก็กลายเป็นที่ชื่นชอบของทั่วโลกนะครับสาย performance สายแข่งอะไรต่างๆ ก็จะชอบใช้ตัว Seal Head Unit จาก SKF ตัวนี้ มาพูดถึงเรื่องราคากันครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 2,990 บาทนะครับผมก็อันนี้เป็นราคาขายแต่ part อย่างเดียว แต่ถ้าคุณ service หรือว่าคุณ modify โช้คกับ Technix นะครับผมเราก็จะมีโปรโมชั่นในการ add on ไป เพราะว่าไหนๆเราก็ต้องเปลี่ยนทุกชิ้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะบอกว่าเปลี่ยนเป็นตัวนี้ไหมในราคาพิเศษก็สามารถติดต่อได้นะครับผมราคาแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน ครับก็ลากันไปก่อนนะครับผมขอฝากตัว SKF Seal ตัวนี้ไปด้วยมาตรฐานจากอิตาลีนะครับผมอยากได้รุ่นไหนมีเกือบทุกรุ่นนะครับผมเราเป็น distributor ให้อยู่ก็สามารถติดต่อได้นะครับผมครับลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้นะครับผมเทคโนโลยีด้าน suspension จากญี่ปุ่นต้อง Technix ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ